วันนี้ พามาจวดนะครับ รอเบิ่งเด้อ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนุหลอยสวบ ก็มากินกับสาวเมย์นะครับ วันนี้ สาวเมย์อยากกินหยัง วันนี้ก็สิพามากินหยัง อู้ อู้หู ยำรวมมิตรครับ มีทั้งปู แล้วก็ปลาหมึกกับกุ้งสดครับ แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็มีอิหยังนี่ บักม่วงนะครับ บักม่วง ยำ มีหลากหลายเลยครับ วันนี้ อยากอีกแล้วเนาะ อยากอีกแล้ว จัดให้นุหลอยสวบอีกแล้วครับ วันนี้ก็ได้มาจากตลาดนะครับ สั่งมาจากตลาดสองถุงครับ วันนี้บ่มีหยังมากมายนะครับเด้อ กับนุหลอยสวบวันนี้ก็สิพามาจวดกันเลยนะครับเด้อ วันนี้เอาเลยนะ เอายังเบาจวดเบิดก่อนนี่เนี่ย ซัดเบิดแล้วนะ
กินดิ
ขออนุญาตใช้มือเด้อครับเด้อ
มาค่ะพี่ ตำ
ปูม้า มากับพี่ ยังเรียกพี่เลยนะ
ค่ะพี่จ๋า มะม่วง สุดเลย
ปูม้าสดๆ เด้อครับเด้อ ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึก ว่าแต่แหวนครับ ปลาแต่แหวนเบิ่งใหญ่
กุ้ง หยวดนะครับ อะไรนะ ฮะ
ครับ มีผักหลากหลาย แครอทก็มีครับ
แซ่บปาก เฮ้ย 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 เอาไปดิ
กันเด้อครับเด้อ
เล็บ เบี้ยชิบหาย ไหนอะกุ้งดิบ มันเนี่ย
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
กุ้ง ดิบ
มากินยำกับนุหลอยสวบ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นุหลอยสวบน้ำเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อ คลิปหน้าเดี๋ยวพามากิน อย่างแซ่บๆอีกเนาะ เอาเด้อ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ อร่อยนะอ้วน
นุหลอยสวบเด้อครับเด้อบ่แม่นอ้วนนะครับ นุหลอยสวบ
เหรอ เค็มมาแล้วค่ะนี่กุ้ง ผิด
ปูครับปู
ปู
ตาทัวนะครับเด้อ กุ้ง
มือน่ะมืออ่ะ อีเซยข้างเดียว
เป็นมวยเนาะ
ไม่ยัง
มวยกินนะ
อร่อยมากเลยพี่ กินแครอทแล้วตัวไว อ้วน
อ้วนหยังบอกมันนุหลอยสวบ
จ้านู่นเลยตัวเนื้อกุ้งแล้วก็ป้อนให้เอาป่ะ
ป้อนมันกินบ่แซ่บครับเราต้องกินเอง
หวานไม่เป็นไม่จับ
ไหนอ่ะป้อนเนี่ย
ให้เขาป้อนให้ ไงกุ้งหายไปแล้ว หมดแล้ว เห็นไหมอ่ะ
โอ้ยหมดได้ไงถาดไปเลยนี่ไง มา
ขออนุญาตใช้มือได้จ้ะ
ครับ แซ่บครับ มีสาวเมป้อนน้ำโอ้โหครับ
แม่นจ้ะ เปรี้ยวมาก
มาเด้อครับเด้อมากินนำกันมาแซ่บไปนำกันเด้อ ไผเลื่อนผ่านมาเจอนุร้อยสวบกับฝากกด
ไลค์กดแชร์กด
ไลค์
Subscribe ให้นำเด้อ
คนละหนึ่งไลค์เด้อครับเด้อไผเลื่อนมา ขอคนละหนึ่งไลค์กดแล้วก็กดติดตามกดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาสาวเมย์ไปกินอีหยัง
โปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ
เดี๋ยวสิ
กุ้งครับกุ้ง เดี๋ยวก็ไป
ติดขัดแต่ปูแล้ว คำไหนคำพูดคำจาบ่สุภาพผมก็ขออภัยนำเด้อครับเด้อ นี่ครับ ข้าวโพด สดๆ
ขอใส่มือด้วยจ้ะ นี่ปูห่า อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอ่ะไอ้หมวดนา เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
ครับคำใหญ่ๆเลย
เมียน้อง กุ้ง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 จี หวานกระปาก แม่เบื่อ นี่ เป็นปูมะ
หวานดีครับปูม้าสดๆ
ไป อ่ะอ่ะ ปูทั้งปาก ระวังจุก สุดยอดมากเลย
ครับ
เผ็ดได้ใจมากเลยลูก ท่านผู้ชม กระปูกระปู บินเข้าป่างาม
ไม่เคยเห็นเลย หัวปูก็แซ่บเด้อครับเด้อสดๆมันหวานๆ
ก็กินบ้าง หมดแล้ว เป็นตาแซ่บเนาะเจ้าเนาะ
เอาบ่ ผักนี่
โอ้ เอาค่ะ สุดยอด
สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง จะฝากกดไลค์กดซับสไครบ์นุหลอยสวบ ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เด้อครับเด้อ คลิปหน้าสิพามาเฮ็ดอิหยังกิน ติดตามเบิ่งนุหลอยสวบได้เลยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ <sighs> เผ็ด